ศูนย์เรียนรู้ชุมชนบ้านแสงจันทร์ อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ เป็นศูนย์แลกเปลี่ยนเรียนรู้ของเกษตรกรและบุคคลที่สนใจในการทำการเกษตรผสมผสาน ใช้แปลงเกษตรเป็นสถานที่วิจัยและพัฒนาการเกษตร โดยผ่านปราชญ์ชาวบ้าน นายไพรัตน์ ชื่นศรี ผู้ซึ่งคอยถ่ายทอดนวัตกรรมและองค์ความรู้ต่างๆ อาทิ การทำเกษตรอินทรีย์ การเลี้ยงไส้เดือน การปลูกมะนาวในท่อ การปลูกไร่นาป่าผสม การเลี้ยงสัตว์ต่างๆ รวมถึงเทคโนโลยีที่ช่วยให้ทำการเกษตรได้สะดวกและประหยัดต้นทุนอีกด้วย
ที่ศูนย์เรานี่เป็นที่ศึกษาดูงานแล้วเข้าโครงการของกระทรวงเกษตร ตามคำแนะนำของครูบาคำเดือง แล้วก็ทางเกษตรและสหกรณ์จังหวัดบุรีรัมย์นอกจากนี้ก็ยังเป็นที่ศึกษาดูงานของศูนย์ปราชญ์แล้วก็ แหล่ง ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็นิสิตนักศึกษาต่างๆแนวทางการบริหารก็จะ ใช้ระบบการบริหารเป็นองค์คณะบุคคลก็จะมี ต้นแบบของเราที่เป็นสมาชิกอยู่ประมาณสัก เริ่มต้นก็20 คนมาทำงานร่วมกัน นอกจากนี้ก็ใช้การบริหารแบบมีส่วนร่วม ไม่ว่าจะเป็นภาคประชาชนก็จะมีหน่วยงานของรัฐเราก็ปรึกษาหารือกันว่าเราน่าจะทำศูนย์ที่มันจะเป็นศูนย์ของชุมชนจริงๆ โดยน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงมาปรับใช้ในศูนย์ซึ่ง จากวันปี 2550 จนถึงวันนี้เราก็ คิดว่าเราเดินมาถูกทางแล้วก็ได้ทำเป็นศูนย์การเรียนรู้ชุมชนที่ให้ความรู้กับประชาชนอย่างแท้จริงครับ กิจกรรมของศูนย์ของเราก็มีมากมาย คือเราเป็นแก้วที่ไม่เต็ม ก็พยายามที่จะเอาความรู้เทคโนโลยีผสมผสานกับความรู้เก่าๆของคุณพ่อคุณแม่คุณ ภูมิปัญญาเนี่ยมาผสมผสานแล้วก็ทำเป็นองค์ความรู้ช่วงแรกเราก็ทำเรื่องเกษตรทฤษฎีใหม่ แล้วก็เรื่องของ โครงการพระดำริขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ผมก็อ่านแล้วก็ตัวไหนที่พอทำได้เราก็มาทำแล้วก็ดูงานจากพ่อปราชญ์จาก แหล่งต่างๆเราจะทำเป็นฐาน อย่างเช่นฐานแรกที่เข้ามาก็ จะเป็นบ้านที่เราสร้างจาก ไม้ที่เราปลูกเองใช้เวลา17 ปี เป็นไม้ที่เราตัดมาทำบ้านเพื่อที่จะบอกชาวบ้านว่า ไม้ที่ปลูกเนี่ยมันได้ใช้ในชาตินี้แล้วก็ใช้ เป็นตัวกระตุ้นให้ชาวบ้านอยากปลูกต้นไม้ ก็จะมีจักรยานปั่นน้ำซึ่งเป็นพลังงานทดแทนแล้วก็จะมีเครื่องสีข้าวกล้องซึ่งเป็นภูมิปัญญาของคนอีสานเนี่ย เครื่องสีข้าวกล้องก็จะมีทั้งแบบเก่าแบบใหม่ที่เราปรับปรุงขึ้น นอกจากนี้ก็จะมีบ้านดินสมาชิกช่วยกันทำ จนเป็นบ้านที่สมบูรณ์ มี2ห้องนอน แล้วอยู่ได้แล้วก็เราก็ยังสอนวิธีการทำบ้านดินให้กับเกษตรกรนอกจากนี้เราก็มีองค์ความรู้เรื่องการเลี้ยงไส้เดือน เราเลี้ยงไว้เพื่อกำจัดขยะ แล้วก็ใช้ตัวไส้เดือนเนี่ยเป็นอาหารของสัตว์เลี้ยงอย่างเช่นปลาเป็ดไก่การปลูกมะนาวในท่อโดยเอาท่อส้วมมาตั้งแล้วเอาดินมาใส่มาปรุง ดินผสมปุ๋ยอะไรแล้วก็ปลูกมะนาว ซึ่งตัวนี้เราใช้น้ำมูลสุกรเนี่ยน้ำขี้หมูลด แล้วก็จะให้ลูกแม้แต่มันอยู่ใต้ต้นไม้ก็แล้วแต่มันก็ยังให้ลูกดกมากศูนย์เองจะขุดสระไว้เยอะเพื่อที่จะ คือเรานำโครงการเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงในเรื่องของเรื่องน้ำเกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ยมาขุดสระ แล้วเพราะที่นี่เนี่ยจะอาศัยน้ำฝนอย่างเดียว ก็จะมีน้ำสำหรับที่จะลดพืชผักอะไรต่างๆได้ซึ่งก็เป็นแบบอย่างให้เกษตรกรได้นำไปใช้ แล้วก็จะมีในเรื่องของการสอนเรื่องการขยายพันธุ์พืช ไม่ว่าจะเป็นการตอน การเปลี่ยนยอดการติดตาการทาบกิ่ง การต่อกิ่งเสียบกิ่งอะไรพวกนี้เพราะว่าเราคิดว่าเกษตรกรควรจะมีความรู้ในเรื่องนี้ ที่ศูนย์เองก็จะมีการเลี้ยงสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงหมูตอนแรกเลี้ยงหมูเป็นหลัก ตอนนี้เราได้มูลสุกรเนื่องจากว่าศูนย์เราไม่ใช้ยาฆ่าแมลงไม่ใช้ปุ๋ยเคมี ก็ใช้ขี้หมูเนี่ยในการที่จะมาเป็นปุ๋ยในนาข้าว ต่างๆแล้วก็เลี้ยงเป็ด ไว้กินหอยเชอรี่ แล้วก็เลี้ยงบัว บัวนี่เราคิดว่ามันน่าจะเป็นโรงงานผลิตปุ๋ยชั้นดีแล้วก็ช่วยเป็นเครื่องตัดหญ้าชั้นดีให้เราด้วยช่วยตัดหญ้าในศูนย์ ในศูนย์ตอนนี้เราก็ ซื้อโรงสีมา เนื่องจากเราคิดว่าเกษตรกรเมื่อทำนาแล้วต้องมีโรงสีเป็นของตัวเอง ในราคาที่ต่ำมาก 20,000 บาทและเป็นโรงสีขนาดเล็กซึ่งตัวนี้เราก็จำลองแบบเหมือนที่สวนจิรดาที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทำ ก็เป็นการพึ่งตัวเองในเรื่องของการไม่ต้องไปสีข้าวข้างนอกก็สีที่นี่ได้ทั้งแกลบได้ทั้งลำไว้ทำประโยชน์ แล้วก็จะมีไร่นาป่าผสม ซึ่งทำคันนาปกติชาวนาก็จะตัดต้นไม้ออกเพื่อที่จะให้ได้ข้าวเยอะๆ แต่เราก็ทำเป็นคันนาตามแนวตอนออกตอนตกเพื่อไม่ให้ แสงแดด เงาเนี่ยมันมาบังข้าว ทีนี้ข้างล่างเราก็ปลูกพวกดอกกระเจียว พวกพืชที่ ขมิ้นพวกกระชายดำพวกอะไรที่ มันต้องการแสงน้อย นอกจากนี้ก็ยังเกิดเห็ดเกิดอะไรก็จะได้ผลผลิตตัวนี้มา เป็นรายได้ของครอบครัว แล้วก็ข้างบนก็เลี้ยงมดแดงเนื่องจากมดแดงเป็นอาหารของคนอีสาน เราก็มีวิธีการเทคโนโลยีในการเลี้ยงง่ายๆแค่ตัดขวดน้ำเข้ามาแล้วก็ให้น้ำให้อาหารขึงเชือกไปมาให้เขาเดินไปมาได้มดแดงก็ช่วยในการกำจัดศัตรูพืช ช่วยกินหนอนกินอะไรต่างๆก็จะคันนาหนึ่งก็จะมีประโยชน์ค่อนข้างเยอะซึ่งตอนนี้เกษตรกรมาเห็นก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะนาเราก็ว่างเปล่าก็น่าจะทำเป็นคันนาซึ่งก็จะเป็นรายได้เพิ่มกิ่งไม้ก็เอาไปทำถ่านนะครับ ในนามันก็จะมีนามีป่ามีนามีป่าเราเรียกว่าโครงการไร่นาป่าผสม ก็จะมีแปลงที่ปลูกต้นไม้ประมาณ8ไร่ เป็นโครงการปลูกไม้ปลูกต้นไม้เพื่อพ่อ เพื่อในหลวงของเราเนี่ยนะครับก็เป็นป่าที่ค่อนข้างสมบูรณ์มากก็จะมีทางเดิน ในป่า นอกจากนี้เราก็ยังนำกิ่งยางมาเผาถ่านคือเราจะตัด สางต้นไม้ ไม่ว่าเป็นต้นยางต้นไม้อะไรกิ่งก็จะมานำมาเผาถ่านซึ่งเราใช้เตาอิวาเตะแล้วก็ถ่านนี้ก็มีคนมารับซื้อ ก็จะเป็นรายได้ของชาวบ้านต่อไป แล้วก็ยังมีสมุนไพรที่เราปลูกไว้เยอะแยะนะครับเป็นสมุนไพรต่างๆที่นำมาใช้ฉะนั้นหลักการพึ่งตนเองตัวนี้ผมคิดว่าถ้าเกษตรกร มาเห็นตัวอย่างแล้ว เขาก็เอาพวกนี้ไปทำซึ่งมันน่าจะทำให้เขามีความสุขมากขึ้นแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายแล้วก็จะมีเงินเหลือแล้วก็อนาคตที่ดีต่อลูกหลานต่อไปในอนาคตนะครับจริงๆแล้วกระแสโลกาภิวัตน์มันแรงมากเทคโนโลยีต่างๆแล้วก็กลุ่มทุนต่างๆที่มาเนี่ยทำให้เกษตรกรนี่บางครั้งเนี่ยคิดว่าตัวเอง ทำไม่ได้ ผมคิดว่า ถ้าตั้งใจที่จะทำเนี่ยมันทำได้อยู่แล้ว เรามีตัวอย่างที่ดีมากมายไม่ว่าจะเป็นพ่อปราดไม่ว่าจะเป็นศูนย์เรียนรู้ต่างๆที่มีอยู่ทั่วประเทศของกระทรวงเกษตร ที่ไปทำเนี่ยนะครับซึ่งเป็นองค์ความรู้ที่ผมคิดว่ามันหาที่อื่นไม่ได้ในต่างประเทศนะครับมันมีเฉพาะประเทศเรา ฉะนั้นอยากให้เกษตรกรได้มีความตั้งใจแล้วโดยเฉพาะน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงเนี่ย มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันซึ่งแต่ละคนก็คงจะไม่เหมือนกันแต่สิ่งที่เราทำเนี่ยมันเป็นความยิ่งใหญ่ที่เราจะ ทำให้ลูกให้หลานแล้วก็สู่สังคมอาเซียนที่แข็งแกร่งแล้วก็น่าจะเป็น สิ่งหนึ่งที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานให้พระสงฆ์นิกรชาวไทย ท่านพระราชทานให้เมื่อนานมาแล้วต่างประเทศก็นำไปใช้เยอะแยะแต่คนไทยเรายังไม่ใช้เท่าที่ควร ถ้าเรามีตัวนี้เนี่ยผมคิดว่าพวกเราอยู่รอดแล้วก็จะเป็น GDP ที่ไม่ใช่เงินแต่เป็น GDP ของความสุขที่มันเกิดขึ้นแล้วก็มันจะยั่งยืนตลอดไปครับ
จากความสำเร็จของศูนย์เรียนรู้ชุมชนบ้านแสงจันทร์ที่ดำเนินงานโดยการน้อมนำพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อีกทั้งยังเข้าร่วมโครงการพัฒนาเกษตรตามแนวทฤษฎีใหม่ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ จนกลายเป็นแหล่งแลกเปลี่ยนเรียนรู้ภูมิปัญญาชาวบ้านที่ประยุกต์ใช้กับเทคโนโลยีเพื่อความสะดวกและคุณภาพของผลผลิตจากการเกษตร เป็นการเพิ่มมูลค่าและลดค่าใช้จ่ายภายในครัวเรือน สร้างความมั่นคงทางชีวิตให้แก่เกษตรกรและบุคคลที่เข้ามาเรียนรู้ ซึ่งจะเป็นก้าวแรกสู่การพึ่งตนเองอย่างมั่นคงและยั่งยืน